สวัสดีครับ KM ดั้มซิ่งครับมาอีกแล้วครับ โอ้ หนุ่มบีดบ่าวบีด
เรามีทำบ้านเบิร์ด
บ่าวบีดทำหวานโอ้ย
มาแล้วแม่KM นะ
เด็ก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 คือบอกเด็กมานำเนี่ย ฮะ
ออน
ท้องแล้ว
ออน
บอกเลยว่าท้องโอ้
ออนครับเกิน
มันก็ติดแอร์ดิ
ติดแอร์ติดแอร์ โอ้ยยามหนาวใครอยู่เนาะ
ยาวยาวยาว
เอ้ยยามหนาวใครอยู่เดี๋ยวจักน้อยกับพามาเลยเด้อ โอ้เดี๋ยวไปหามุมใหม่ก่อน
เด้โหโห
ได้ขึ้นโพนบ่วะ โหโพนบ่
ติดเราพี่
จะเที่ยวแล้วมั้ยเนี่ย แปด
เออ
แปด
แปดเฮว
พอดี
อ๋อพี่น้องกูทำได้ตะเกียวะ สุมาจะ7 โมงเหรอพี่
เออ7 โมง
โอ้
เล่นหอมเดียวก็แบบเปล่ามากเลย
11 โมงได้8 เที่ยวแล้ว
เขาออกไปเขามาเขาบอก
พี่น้องกูทำได้3 เที่ยว
เดี๋ยว หามองก่อนหามองก่อนขึ้นโพนก่อน โอ้ได้การมุมเนี่ย โอ้ยกกไม้บังว่ะ โอ้ปีนกกแดงนี่บ่ว่าขึ้นถ่ายนี่วะ โอ้ขึ้นไปตักทึ่งเลยเนาะแบบนี้ โอ้ หาโป้นง่อยเลย
กูมีแต่งทางเนาะ
มันจะขึ้นไปตักกระทึ่ง
เท่านั้นบ่
แค่เครียดนะมารักนั่นแหละ
โอ้
ข้อเนาะสูงปันนี่ โพ่นนี่นี่ เอากงไม้ลงบ่เฮ้ย มาแล้ว รถแรงรถแรง โอ้ย กันศาสตร์ไม่มีเนี่ย โคขึ้นไปตักบนแล้วครับ กี่ตักวันนี้จักตักวันนี้3 ตัก 4 ตักเลยเนาะ
ตักแล้วหาตักแล้วหาตักได้
4 ตัก
ไม่ได้ ว่ารถมันจะติดโหลดวะ
อันนี้ นี่บอ
ฟังเสียง QE ฟังเสียงเด้อ แล้วมันเร่งน้อย
โหลดอยู่
เร่งน้อย
ค่อยๆนะ อันนี้อยู่ที่บ่อดิน ดูแมคโครตักดินใส่ดำกันครับ โอ้ มานี่มาเทียบเลยนี่ ไล่หลังกันมาเลย ดูรถแรงครับ
โอ้ลืมเอาขาไก่มาก
เต็มกล่อง165นี่ นิ่มๆนิ่มๆ เอาแล้ว บ่าวบีดทำหวาน ออกแล้ว <laughs> ตอนนี้ใหญ่ที่สุดแล้วครับ ในทีมงาน
หลายเสือโอจะรูปลบอ่านอะไร
ยางเก้าครับคันนี้ มันจักแรงวะ นี่วะ
165
165บ่ EH 700
165 115ว่ะ
แม่นบ่เท่าใด
จ้ะ
EH 700มันเครื่องเท่าไหร่วะ ไม่รู้ ใครรู้บอกเลยนะครับ
165
ประมาณ165ถ้าจำไม่ผิด โยบีด เอาเสื่องครับบ่ได้นี่ อ๋อเสียจัดโอ้เป็นไงนี่ เด็กเที่ยวแล้วนี่ ฮะ12ว้าย จะเกาะแห้งเลยได้ยางรถฮะ
เปิดโอ้แล้วเหรอ
รถแรงรถแรงมีแต่คันแรงๆเว้ย
เก่งแน่นะ เก่งจ้า
เหยียบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงยังวะ โอ้ยมันหลัก หาไม้ไปน้ำเลย <coughs> อ๋อเจ็ด แต่งตัวโก้ทว่ามันนี่มา
เป็นโมงแล้ววะ
11ไปตัวเลยนี่
ไปตอนเลิก
แล้วแต่มึงแล้ว
ถ้าเบิ่งกูน้องกูจะเทพก่อน
เออเอา
แต่ถ้าน้ำรางเขาเราไปเจอแต่ก็ไปจึงนานจักหน่อย
พอบ่ <laughs> มุงกี่จะคิ้ววะนี่วะ จะคิ้ววะ อ้อนบ่คิ้วหนึ่ง
ออกมา
แล้วออกตัว NPR 195อ๋อ โอ้ยรถแอร์มันคือเปิดกระจก โอ้ลากยังไปนะมัน <coughs> โอ้ร้านกำนันสุด อยู่ใส่วะ
ลิ้น
สุรินทร์บ่บุรีรัมย์บ่
ดาบเจม
ดาบเจมส์
โอ้มันใช่ครับ
หายากได้วะ อ้อขุดออนไลน์แต่เนาะลาเทียนอย่างวะนี่วะ เฮ็ดให้หน้าบ่ บุหญ้านี่บ่นี่
แม่จะมารถซิ่ง
ฮะ
จะมารถซิ่ง
<laughs> โอ้เต็มกล่องเว้ย
300ที่ ตามทะเลบอก
โอ้แนวหักเลยเนาะ เสียงไปเลยเลย
นี่แหละ
เสียงแงบ อีแง
ว่านี่เฮงนืดแน่นี่ฮะขาวดินมาเสมอได้นี่
บ่ ว่านึงมาอยู่บ่มาเบิ่งอยู่
มา แหวกมาลงมาลงมาแหวก
อ๋อ วันนี้แดดออกแล้ววันนี้ กระบะมันเต้เนาะ
เดี๋ยวหน่อยเดียว
เปื่อน ว้า ไปเหยียบแป๊ดแป๊ดไปเลยวะ โอ้เป่ายังไม่มาเลยนี่
โอ้ทาลูกของมัน เจ้าพูดไปแล้วมันจะยาก
โอ้เอาดินมาใส่ครับ แปลงทางนิดนึงครับ เอาดินโคนครับแข็งแข็ง โอ้เกลือ โอเคครับผม ข้างเอาปอ
วัด
เป่าเป่าแล้วเป่าเป่า โอ้
น้ำมันเท้าเนี่ยในติดเจ็ด
FC เสียเกิ๊ก เป่าเป่าเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ฮะ กลับมาเลยครับ
สูบยาซองแม่ โอ้โหสูบยาห้ำ เอาอีกแล้วโอ้เป็นหมดเลยเนี่ยไปเบิ่งก่อน ฮะ เอ๊ะมาเอาเลยแม่ ดู FC ครับ เป็นอะไรอีกครับนี่